สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับช่อง แบงค์ FORD FORD อีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เราจะพามาดูนะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับที่เป็น เกียร์ธรรมดานะครับ เพราะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดากันนะครับ ก็วันนี้จะพาพี่ๆนะครับ มาดู Wildtrak ตัวเกียร์ธรรมดากันนะครับ ก็อยู่ข้างหลังของเราแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เลย ก็ข้างหน้านะครับ ก็ยังได้ไฟ C-clamp เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้นะครับได้เป็นตัวเอกลักษณ์ของ Ford Next Gen Ranger นะครับ ตัวนี้ มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ กระจังด้านหน้าเป็นรูปตัว H เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนในตัว ออโต้เลยนะ โอเค ให้ดูรอบๆรถนะครับ มาวนดูรอบรถทีหนึ่ง จะเข้าพาไปดูในตัวรถกันแล้วนะครับผม ก็เริ่มจากแผงข้างประตูนะครับ เดินด้ายสีเหลืองเหมือนกันนะครับตัวนี้ ต่อมาภายในตัวรถนะครับ ไฟหน้าระบบออโต้มีให้แล้วนะครับ แล้วก็ เลี้ยวตามเขาเรียกว่าไฟเปิดตามการเลี้ยวรถนะครับ มีตัว ปรับ สูงต่ำของไฟหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ได้ที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็มีให้นะครับ ระบบสตาร์ทก็เป็น push start แล้วนะครับ ช่องแอร์เหมือนกันนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของ cruise control ก็มีนะ แล้วก็การเลือกฟังก์ชันเมนูนะครับ แล้วก็รับสายวางสายเลื่อนเพลงไปข้างหน้าข้างหลัง นะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางนะครับสำหรับพี่ๆที่ ดูเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาก็จะได้แบบนี้เนาะ อันนี้คือเกียร์ธรรมดานะครับ ของตัว Wildtrak แบบเกียร์ manual จะให้ดูในตัวรถนะครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับผม ครับเป็น เกียร์ธรรมดา นะครับ มีหน้าจอ นะครับระบบแอร์ก็ยังได้แบบ dual zone เหมือนกันนะครับ ก็คือปรับอิสระซ้ายขวา นะครับช่องเก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องแอร์มีคำว่า Wildtrak ครับฝั่งผู้โดยสารก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับผม ช่องเก็บของเปิดได้สองระดับนะครับ ก็คือข้างบน แล้วก็ด้านล่าง มีเก๊ะด้านล่างนะครับ ครับ โอเคเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับว่าหน้าจอเป็นยังไงนะครับผม สตาร์ทจอขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคเราจะมารีวิวภายในตัวรถกันนะครับ แอร์ทำงานเลยนะครับผม เย็นแน่นอนนะเพราะว่าได้ช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับผม ตัวนี้จะได้เกียร์ manual แบบ6 speed นะครับแล้วก็เกียร์ถอยหลัง จะเป็น อยู่หน้าเกียร์1นะครับต้องดึงแหวนตัวนี้นะครับดึงขึ้นปุ๊บแล้วก็สับเข้าไปที่เกียร์1ได้นะครับ แล้วก็ มี ตัวปรับเปลี่ยนโหมดนะครับโหมดการขับขี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ โหมดธรรมดานะครับ โหมดธรรมดาโหมดลากโหมด eco โหมดลากจูงแล้วก็ถนนลื่นนะครับก็มีทั้งหมด4โหมดนะครับสำหรับตัวเกียร์ธรรมดา นะครับมีป้องกันการลื่นไถลจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ โอเค นะครับส่วนหน้าจอนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับก็ขนาดใหญ่เลย ตรงนี้ ปรับแอร์นะครับจะเป็น touch screen ก็ได้นะครับหรือปรับที่ตัว แบบเขาเรียกว่า manual ก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเขาเรียกว่าเราไม่ต้องละสายตาจากถนนมาปรับเกียร์นะครับหรือว่าโทษทีฮะมาปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ มีช่องชาร์จ wireless ให้ พร้อมกับสายที่ต่อ USB นะครับแล้วก็แบบ เขาเรียกว่า Type C แล้วก็ Next Gen ของเรานะครับตัวใหม่เราไม่ได้เปิดฝาท้ายตรงฝั่งเขาเรียกว่าฝากระโปรงหน้าฝั่งคนขับละเราจะเปิดอยู่ที่ ฝั่งผู้โดยสารตรงนี้ เราจะเปิดฝากระโปรงหน้าจากฝั่งผู้โดยสารนะครับ บริเวณภายในนะครับให้ดู ก็หน้าจอนะครับหน้าจอก็จะบอก การขับขี่นะครับเป็น ความเร็วนะครับขับได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับน้ำมันที่เหลือแล้วก็เราอยู่ในโหมดอะไรนะครับก็จะขึ้นให้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้หมดเลย นะครับ มีช่องเก็บแว่นนะครับให้ด้วย ช่องเก็บแว่น กระจกตัดแสงนะครับออโต้นะครับเวลาถูกรถ สาดไฟสูงมาเนี่ยตัวกระจกมองหลังก็จะตัดแสงให้ด้วยนะครับ มีที่บังแดด ที่บังนะครับแดดให้นะครับ มีราวมือจับนะครับ สำหรับขึ้นลงรถนะครับตัวนี้มีให้ทั้ง4ประตูเลยนะ นี่ที่ทุกเสาเลย1 2 ใสนะครับ แล้วก็ที่ตัวเบาะนะครับ ยังสกรีนคำว่า Wildtrak นะครับ เป็นปักคำว่า Wildtrak นะครับ เพิ่มความดูลุคเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รถดูหรูหราด้วยนะครับ วัสดุภายใน พื้นที่ด้านหลังนะครับ ตอนหลังก็กว้างนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันนะครับ ครู่เดียว นี่นะครับ ด้านหลัง ก็เดินได้เดินตะเข็บสีเหลืองเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเอกลักษณ์ Wildtrak เราจะเดินด้ายเป็นสีเหลืองนะครับ มีช่องแอร์ด้านหลัง มี ช่องชาร์จด้านหลังนะครับ แล้วก็ช่องจ่ายไฟ ตัวนี้ช่องจ่ายไฟเนี่ย จ่ายเป็นแบบเขาเรียกว่าไฟบ้านเลยนะเป็นเหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับ โอเค อันนี้บริเวณด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับของ Wildtrak นะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ สามารถ ยกเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวเนาะนี่มือเดียว ปิดได้เลยนะครับ มีรูกุญแจด้านหลังนะครับ ล็อกได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึง ตรงนี้นะครับ เป็นในเรื่องของ จ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัว power outlet นะครับ ก็สามารถใช้ที่จุดบุหรี่ก็ได้ หรือเป็นปลั๊กไฟบ้านก็ได้นะครับ ไว้สำหรับงานก่อสร้างเล็กๆน้อยๆ เสียบสว่านอะไรอย่างเงี้ยครับเลื่อย ก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลย มีบันไดด้านข้างให้นะครับ เวลาขึ้นลงรถไม่ต้องปีนล้อละ ก็เหยียบเอาตรงบันไดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ถามว่ามีกล้องมองหลังไหมมีด้วยนะครับ กล้องมองหลังจะอยู่บริเวณใต้โลโก้ Ford นะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดเลยนะ ก็สำหรับรีวิว Wildtrak Gear Manual นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือโทรหาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0959569419 ผมแบงค์นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ แนะนำโปรโมชั่น แนะนำตัวรถนะครับ มีทุกรุ่นนะครับสำหรับตัว Ford Ranger ตัวใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นนะครับ XL Plus นะครับ ตัว XLT นะครับ ตัว Wildtrak นะครับ แล้วก็ตัว Sport Raptor Everest มีหมดเลยนะครับ สนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ